ทางที่มีตัวตน ก็หมายมั่นปั้นมือ ในการยึดถือความมีตัวมีตน ตั้งแต่เกิดมา จนบัดนี้ เรา ต้องต่อสู้กับกิเลส อยู่ตลอดเวลาคือต่อสู้กับความโลภ ความโกรธความหลง ซึ่งมันมีมูลมาจากความมีตัวตน ก็ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องต่อสู้ จนกระทั่งเป็นโรคประสาท เป็นโรคจิต หรือตายไป ก็ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องของการต่อสู้ กับกิเลสแล้วก็พ่ายแพ้แก่กิเลส ถ้ามองออกไปให้กว้างๆทั่วไป ทั้งโลก คือมองในแง่ของสังคม เราก็เห็นได้ว่าโลก กำลังมีปัญหา ที่ตกลงกันไม่ได้ อยู่ในเวลานี้ จนเดือดร้อนระส่ำระสายยุ่งยากลำบากลำบนกันไปหมดนี่ ก็เพราะเหตุแห่ง ความมีตัวตน หรือความเห็นแก่ตน ถ้ามีความเห็นแก่ผู้อื่น คนในโลกก็จะ รักใคร่กัน สมัครสมานสามัคคีกัน เหมือนกับว่าเป็น พี่น้องท้องเดียวกัน หรือเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จึงยินดีในการที่จะผ่อนผัน ในการสละในการยอม ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ล่วงละเมิดใคร ก็อยู่กันอย่างเป็น สันติภาพอย่างมีสันติภาพอย่างมีความสงบสุข ทีนี้ต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตน รักษาประโยชน์ของตน แล้วยังมีมานะทิฏฐิอันแข็งกระด้าง ที่จะไม่ยอม อะไรนิดหนึ่งก็ไม่ยอม บางทีก็ไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์อะไร เป็นเรื่องมานะทิฏฐิเท่านั้นมันก็ไม่ยอม ก็ตกลงกันไม่ได้ มันก็ต้องรบราฆ่าฟันกัน ด้วยความกระด้างของทิฏฐิมานะว่าตัวตน ลองสังเกตดูเถอะ จะพบว่าโลกกำลังอยู่ ในสภาพ ที่ มีปัญหา มี ความยุ่งยากลำบากเบียดเบียนกันถึงขนาดที่จะทำลายโลกกันอยู่แล้ว นี่ก็เพราะ เหตุสิ่งเดียวคือปัญหาเรื่องตัวตน เรา เป็นมนุษย์ คือเป็นผู้ที่มี ความรู้ เรื่องต่างๆเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์หรือเรื่องโลก ก็ควรจะรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าเป็นเพียงคน เฉยๆไม่ได้เป็นมนุษย์ ก็แล้วไป ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ในเรื่องของมนุษย์ คือเป็นคนสักว่าหากินไปอย่างสัตว์เดรัจฉาน มันก็พอแล้วมันก็ไม่มีปัญหาที่จะต้องนึกให้มากมาย แต่ถ้าเป็นมนุษย์ซึ่งแปลว่าจิตใจมันสูง มันจะต้องมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดอยู่เหนือปัญหาได้ มันก็ควรจะได้คิดนึกกันถึงเรื่องนี้ อย่างน้อยที่สุดก็จะมองเห็นว่า ความไม่มีตัวตนนั่น ทำให้จิตใจสบายเบาสบาย แล้วก็ไม่เป็นชนวนที่จะให้เบียดเบียนผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่น ซึ่งทำสังคมให้เดือดร้อน นี่เรียกว่าไม่มีปัญหาทั้งส่วนตนและส่วนผู้อื่น ความลึกซึ้งในทางธรรม เกี่ยวกับความไม่มีตัวตนนี่ มันก็มีอยู่ ผู้สนใจจะต้องลงทุนบ้าง ไม่ใช่ลงทุนเป็นเงินเป็นทองอะไร ต้องลงทุนเวลา เรี่ยวแรงของมันสมองสำหรับ คิดนึก สำหรับพิจารณา แล้วก็ศึกษาจากภายในของตน ความรู้สึกว่าตน มันเกิดขึ้น ได้โดยอาศัยความรู้สึก ที่เรียกกันว่าสัญชาตญาณ นั่นคือความรู้สึกที่เกิดเอง สำหรับสิ่งที่มีชีวิต หรือว่าในสิ่งที่เป็นชีวิตนั่นแหละมันมีความรู้สึก ในทางที่จะเป็นตัวตน แต่มันไม่ได้มากมายถึงกับจะเห็นแก่ตนหรือเอาเปรียบผู้อื่น มันมีตัวตนสำหรับจะมีชีวิตรอดอยู่เท่านั้น แต่พอมาเป็นคนเข้า ความรู้สึกว่าเป็นตนมันขยายมากออกไป จนเห็นแก่ตน แล้วก็เอาเปรียบผู้อื่น ทำลายประโยชน์ของผู้อื่นเอามาเป็นของตนอย่างนี้เป็นต้น จึงเป็นสิ่งที่จะต้องควบคุมกันในตอนนี้ ความรู้สึกแต่เพียงว่าเราจะต้องรอดชีวิตอยู่ นี่ไม่เป็นไร มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ที่จะต้องขวนขวายให้มันรอดชีวิตอยู่ได้ แต่เมื่อรอดชีวิตอยู่ได้แล้วก็อย่าเห็นแก่ตน ซึ่งจะเป็นความหนักอกหนักใจขึ้นมา และถึงกับไป ล่วงเกินผู้อื่นเอาประโยชน์ของผู้อื่นมา ท่านสอน เรื่องไม่มีตัวตนก็เพื่อประโยชน์อันนี้ เพื่อว่า ทุกคนจะได้มีชีวิตอยู่อย่างที่มีจิตใจเบาสบาย ไม่ถูกกดถูกทับด้วยความรู้สึกอันหนักเกี่ยวกับตัวกูเกี่ยวกับของกู ในทางสังคมก็จะได้ ไม่มีการเบียดเบียนกัน เดี๋ยวนี้เรื่องการมีตัวตนตามสัญชาตญาณ มันก็ได้ผ่านมาแล้ว นับตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ มันก็มีตัวตนมีความรู้สึกที่เป็นตัวตน สำหรับจะกินอาหารสำหรับจะหลีกเลี่ยงอันตรายสำหรับจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตรอดได้ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้ว ก็ระวังแต่ว่าอย่าให้มันเตลิดเลยไปถึงกับจะมีความเห็นแก่ตนจนเป็นความทุกข์หรือว่าจนกระทั่งไปเบียดเบียนผู้อื่น